ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ เอาให้ชัด สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือเอาให้ชัดกับผมมาเด็กรัฐนะครับเราพบกันแบบนี้ครับจันทร์ถึงพฤหัสบดี หลังละครช่องวันนะครับมีเหตุการณ์ใหญ่แล้วคาดว่าน่าจะกระเทือนโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ไม่น้อย ช่วงค่ำที่ผ่านมามีรายงานนะครับว่ามีเหตุฆาตกรรมใหญ่เป็นสาวชาวต่างชาติอายุ 57 ปี ล่าสุดตำรวจกองปราบเตรียมลงพื้นที่ขณะเดียวกันพรุ่งนี้มีรายงานว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขจะบินด่วนลงพื้นที่ไปติดตามคดีนี้ด้วยตัวเองนะครับเดี๋ยวดูความคืบหน้าเพราะว่าเหมือนจะเป็นนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เสียด้วยเดี๋ยวเราดูเหตุการณ์นี้ตามความคืบหน้าเหตุการณ์ใหญ่จริงๆเรื่องนี้นะครับส่วนที่กาฬสินธุ์นะครับปรากฏว่าหลังการเสียชีวิตของสาวช่างเสริมสวยอายุ 41 ปี ที่สุดแล้วตำรวจไปควบคุมตัวคนลงมือได้แล้วที่เห็นนี่แหละครับแต่เจ้าตัวเป็นใครแล้วตัดสินใจลงมืออย่างเหี้ยมโหดในครั้งนี้เพราะอะไร เดี๋ยวย้อนกลับไปดูเหตุการณ์นี้กันด้วยเพราะว่าสำคัญสะเทือนเหตุการณ์นี้อีกหนึ่งจุด และวันนี้อยากให้ตามความคืบหน้ากันในเอาให้ชัดนะครับวันแรกที่มีการกระจายแผนวัคซีนไฟเซอร์ไปทั้งหมดหลายแสนโดสด้วยกันคำถามก็คือวันนี้ไฟเซอร์อยู่ที่ไหนและกระจายไปเท่าไหร่ใครได้หรือไม่ได้มีตกหล่นหรือไม่ วันนี้เราจะลงลึกเรื่องนี้กันว่าทุกโดสไปอยู่ที่ใครณวินาทีนี้ ลงใต้กันไปที่ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์วันนี้ต้องบอกว่าชาวภูเก็ตตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ เมื่อช่วงเย็นและก็ช่วงหัวค่ำที่ผ่านมามีความคืบหน้าสำคัญหลังจากที่มีชาวบ้านไปพบศพนี่ครับเป็นสาวชาวต่างชาตินะครับ อยู่ในพื้นที่ของน้ำตกบนอ่าวยนที่ตำบลวิชิตอำเภอเมืองภูเก็ต จุดเกิดเหตุอยู่ห่างจากทางขึ้นน้ำตกราวสัก500 เมตรเท่านั้นครับจะเห็นนะมีร่องรอยมีรองเท้าผ้าใบสีดำคู่นี้ด้วย เดินเท้าขึ้นไปสูงพอสมควรครับ แล้วที่สำคัญคือว่าที่บริเวณศพ มีการพบก้อนหินขนาดใหญ่ทับอยู่ที่ศีรษะนะครับ แล้วก็ขาซ้ายเนี่ยโผล่ออกมาจากที่ผ้ายางที่คลุมเอาไว้ด้วย ขณะเดียวกันนะครับด้านในเป็นศพผู้หญิงผมทองไว้ผมสั้น สูงราว 160 ถึง 165 เซนนะครับ นอนคว่ำหน้าอยู่ในลำธาร ท่อนล่างเปลือยเปล่านะครับ แล้วที่สำคัญคือ บน ตัวนะครับมีเสื้อเชิ้ตสีดำแขนยาวพันติดอยู่ ที่ปลายเท้าของศพด้วยนี่ครับนี่คือข้อมูลสำคัญ ที่สำคัญอีกจุดหนึ่งพบกางเกงยีนส์ขายาวสีน้ำเงินอยู่ใกล้กับร่างด้วยนะครับ หลังจากนั้นปรากฏว่าเจ้าหน้าที่นำศพขึ้นมาเพื่อชันสูตร เบื้องต้นยังไม่เจอบาดแผล แต่โดยรอบ บริเวณนั้นนะครับนี่ครับพบเป้สีดำมีเสื้อผ้ามีโทรศัพท์มือถือ1เครื่อง แล้วก็พบรองเท้ากีฬาเมื่อสักครู่นี้อีก1คู่ด้วยกัน หลังจากนั้นปรากฏว่าไปค้นตัวในหลักฐานต่างๆเนี่ยนะครับข้อมูลเบื้องต้นตามที่เห็นนี่ครับ ผู้เสียชีวิตนั้นมาท่องเที่ยว คนร้ายอาจจะพยายามลวนลามผู้ตายไม่ยินยอมจึงใช้กำลังบังคับ กระทั่งคนร้ายอาจใช้วิธีการบีบคอจนแน่นิ่งแล้วก็สิ้นใจแล้วก็ลากร่างลงไปทิ้งในลำธารนะครับแล้วสุดท้ายคือใช้ผ้าคลุมศพแล้วก็ใช้ก้อนหินทับเพื่ออำพรางศพก่อนหลบหนีไป ไปตรวจสอบดูเอกสารเบื้องต้น พบเพียงนามบัตร10 ใบครับเป็นภาษาฝรั่งเศส แล้วเบื้องต้นรายงานคาดว่าน่าจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวสวิตเซอร์แลนด์นะครับเดี๋ยวรอยืนยัน ขณะเดียวกันย้อนกลับไป เธอมีรายงานว่าเธอนั้นเข้ามาในโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ตั้งแต่ 13 กรกฎาคมที่ผ่านมานี่เอง เดี๋ยวรอความคืบหน้าชัดเจนต่อไป ล่าสุดมีรายงานจากรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8 นะครับพลตำรวจตรีศักดิ์ศิลาเผือกอ่ำ กับตำรวจตรวจคนเข้าเมืองลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุครับ ประชุมหาหลักฐานเพิ่มเติมครั้งสำคัญในวันนี้ และอย่างที่บอกว่า เบื้องต้นเนี่ยน่าจะเป็นเพราะผู้ตายเดินทางมาเที่ยวน้ำตกหรือมาวิ่งออกกำลังกาย แล้วสุดท้ายไปเจอกับคนร้ายก่อเหตุในครั้งนี้ขึ้นนะครับ หลังจากเธอเสียชีวิตนั้นปรากฏว่ามีพลเมืองดีมาพบและก็ไปแจ้งตำรวจและผ่านมาหลายวันเบื้องต้นแต่แค่3 วันได้ ล่าสุดนั้นสั่งการให้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปตรวจหาข้อมูลนักท่องเที่ยว แล้วก็ ไป ไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด ล่าสุดมีรายงานจากตำรวจกองปราบนะครับทางรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยสั่งการให้ทางผู้การกองปราบจัดชุดสืบสวนนั้นลงพื้นที่ ส่วนในวันพรุ่งนี้ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข เตรียมตัวจะลงพื้นที่ไปติดตามคดีนี้ด้วยตัวเองเมื่อสักครู่ทีมข่าวเราตรวจสอบไปที่ ท่านผู้ว่าภูเก็ตนะครับณวินาทีนี้เลย อยู่ระหว่างการประชุมชุดสืบสวนรวมถึงฝ่ายปกครองที่เกี่ยวข้อง ไล่เรียงเหตุการณ์แล้วก็ตามความคืบหน้าในเรื่องนี้ด้วยเป็นเหตุการณ์ใหญ่นะครับหลักฐานเบื้องต้นเนี่ยเธอเข้ามาเมื่อโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เมื่อ 13 กรกฎาคมที่ผ่านมานี่เองเป็นเหตุการณ์สะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นพรุ่งนี้ผบ.ตร.น่าจะลงพื้นที่และตามความคืบหน้าต่อไปเพราะว่าเกรงว่าจะกระทบต่อภาพลักษณ์การท่องเที่ยวกับโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ซึ่งเพิ่งเปิดมาได้ 1 เดือนกับอีก 5 วันเท่านั้นด้วยเป็นเรื่องใหญ่ที่เกิดขึ้นที่ภูเก็ตเดี๋ยวตามความคืบหน้าต่อไปนะครับ ส่วนความคืบหน้าอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับคงจำกันได้หลังจากมีสาวคนหนึ่งอายุ 41 ปีเธอเป็นเจ้าของร้านเสริมสวย แล้วก็ถูกฆ่านะครับมัดมือห่อศพทิ้งหมกพงหญ้าข้างถนน ในพื้นที่อำเภอกุชินารายกาฬสินธุ์ สุดท้ายเนี่ยทราบชื่อก็คือคุณวัฒนาหาหลักอายุ 41 ปี ญาติเข้าไปร้องกับตำรวจว่าเธอหายตัวไปเกือบ7 วันได้ ที่สุดแล้วจุดใต้ตำตอครับ เมื่อตำรวจไปควบคุมตัวสามี
มึงจะไปหาคนนั้นคนนี้เลยเช็คเบอร์สุดท้ายใช่โทรหา
คือนายรณรัตน์โพธิผลหรือว่านายเอิร์ธอายุ 50 ปี
ไอ้นั่นนะไอ้
แล้วที่สำคัญนายเอิร์ธมีตำแหน่งเป็นเจ้าพนักงานสัตวบาลสำนักงานปศุสัตว์อำเภอหนองสูงมุกดาหารด้วย
หมวดเหยา เออมันลากกันลงออกจากรถ
มีตำแหน่งราชการด้วย
ประมาณสี่
สอบสวนนายรณรัตน์รับสารภาพนะครับว่าก่อเหตุฆ่านางสาววาสนาจริง
ซัก แล้วก็สิครับใส่ในรถ ครับรถไอ้
สาเหตุเป็นเพราะอะไร นี่คือคำรับสารภาพของเจ้าตัวครับ
ถูกต้องแต่ว่าแก บูการีตลอดแกกินเหล้าแกชอบกินเหล้ากินเบียร์
อ่า
เมาแล้วก็จะเป็นคนอีกแบบนึง
เออ
แล้วก็จะไปพานเรื่อง เคยมีผู้แสผู้สาว
อ๋อ
มันก็ของลูกผู้ชายเพราะว่ามันเลิกกันไปแล้ว
สาเหตุคือหึงหวงหึงหวงกัน
เออ
ครับผมบาดนี้มันเหลือทนมันเฮ็ดดูต่อดูมันเหลือทนนะครับผมอดทนมาได้
เขาเฮ็ดผู้เดียวแม่นวะ
ผู้เดียวครับ
เจ้าตัวรับสารภาพนะแล้วบอกว่าลงมือคนเดียวด้วยหลังจากนั้นปรากฏว่าตำรวจลุมคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ ซึ่งเป็นบ้านที่เจ้าตัวนั้นเช่าพักอาศัยอยู่ที่นี่ที่มุกดาหารนี่ เจ้าตัวบอกว่าโทรศัพท์นัดคุณวาสนาซึ่งคบหาดูใจ แล้วนัดมาที่นี่มานั่งดื่มเหล้าที่บ้านกัน ระหว่างดื่มกินนั้นเริ่มทะเลาะแล้วก็เริ่มมีปากเสียงกันต่างคนต่างมีเรื่องระแวงหึงหวงซึ่งกันและกัน ด้วยความโมโหและก็ความเมานะครับลุกขึ้นไปเตะหน้าคุณวาสนาหนึ่งครั้ง แล้วก็ใช้มือบีบคอจนแน่นิ่ง หลังจากนั้นลงมือโหดเหี้ยมนะครับ ขออภัยคุณผู้ชมด้วยคือนำเชือกมามัดไพล่หลัง แล้วก็ ลงมือด้วยการนำตะปูมาตอกฝังเอาไว้ นำผ้าห่มมาคลุมศพเอาขึ้นกระโปรงหลังรถเก๋งแล้วก็ขับนำไป ทิ้งไว้ริมถนนตัดใหม่สายนาไคร้มุกดาหาร แล้วระหว่างนั้นที่มีการทำแผนนะครับ คุณแม่ของคุณวาสนาผู้เสียชีวิตเดินทางมาดูแล้วรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจังหวะนั้นครับ เนี่ยครับคุณแม่ทำใจไม่ได้ขณะเดียวกันอีกท่านหนึ่งคือคุณพ่อครับคุณพ่อจำเนียรบอกว่าลูกสาวเนี่ยคบหาดูใจกับนายรณรัตน์มา1ปี
บ้านเขาเพิ่น
แต่ไม่ได้แต่งงานหรือว่าจดทะเบียนสมรส
ว่าไปเฮ็ดงานที่สกล
เพราะทั้งสองคนต่างเคยมีครอบครัวมาก่อนนะครับ
ว่าลูกสาวไปเฮ็ดงานที่สกลพ่อก็สบายใจว่ามันบ่กลับคืน
ที่ผ่านมามีปากมีเสียงกันบ่อยครั้งแล้วล่าสุดมีการลงไม้ลงมือต้องไปแจ้งความดำเนินคดีด้วย ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยลูกสาวบอกคุณพ่อว่าจะไปทำงานที่สกลนครนะ พ่อบอกว่าโล่งใจครับคิดว่าคงไม่มีอะไรแล้วล่ะคงไม่ได้กลับมาคบกันอีกแล้วแต่สุดท้าย ก็มาเกิดเหตุการณ์นี้ในที่สุดครับ
โอ้ยพ่อไปให้เพิ่นแล้ว ไม่เอาให้ดอกพ่อสั่งแฮะพอศูนย์แห้งแท้ ไพ่ได้อยู่บ่คนแบบนี้ มันทำโทษไปตามกรรมตามเวรมันนะพอ
นายรณรัตน์โดนแจ้งข้อกล่าวหาหนักนะครับทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายแล้วก็เดี๋ยวรอดูหลักฐานเพิ่มเติมว่าจะมีข้อหาที่หนักกว่านี้มากหรือไม่
บ้านเขา มัน ว่าไปเฮ็ดงานที่ทุกคน
ถูกส่งตัวดำเนินคดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนความคืบหน้าอีกหนึ่งคดีมันมีหลายคดีเหลือเกินครับขยับไปที่ชลบุรีนะครับหลังจากที่อดีตรองผอ.ท่านหนึ่งของโรงเรียนเอกชนในพื้นที่ชลบุรีเสียชีวิตอย่างเป็นปริศนา นี่คือคุณจันทรานีสันติธรรมกรนะครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นมาแล้วปรากฏว่า ล่าสุดน้องของผู้ตายคือคุณวันเพ็ญวิถีธรรม ยืนยันกับผู้สื่อข่าวกับเจ้าหน้าที่บอกว่าเรื่องนี้ยังไม่สรุปนะครับว่าเป็นเหตุฆาตกรรมหรือว่าฆ่าตัวตาย แต่บอกเล่าบอกว่าที่ผ่านมานั้นผู้ตายไม่เคยมีปัญหาความขัดแย้งกับใคร ประเด็นฆ่าชิงทรัพย์ก็มีความเป็นไปได้น้อยครับ เพราะตรวจสอบจุดเกิดเหตุไม่มีสิ่งของอะไรสูญหาย แต่วิงวอนนะครับไม่ต้องการให้เกิดเรื่องนี้แล้วเรื่องที่เกิดขึ้นก็ไม่ขอให้เป็นเรื่องใหญ่ ตอนนี้ทุกคนในครอบครัวยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ใครกันดี
อืมรักใคร่กันดีนะครับ
ครอบครัวนี้เขาจะไปไหนด้วยกันบ่อยเสาร์อาทิตย์ก็จะไปดูลูกก็จะออกไปทานข้าวข้างนอกก็จะอะไรไม่มีปัญหาเรื่องสามีภรรยาไม่มีแน่นอน
อันนี้นี่เราก็ไม่ได้สงสัยใครเป็นพิเศษใช่ไหมครับอาจารย์
ค่ะค่ะ ค่ะ
เรื่องที่ความขัดแย้งกับญาติพี่น้องไม่มีใช่ไหมครับเรื่องมรดกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่มีแน่นอนเพราะว่าพี่จะดูแลน้องๆดีตลอดเป็นห่วงเป็นใยมีรักใคร่กันดี
เนี่ยครับเธอเปิดใจไว้แบบนี้น้องสาว ส่วนเหตุการณ์ที่อีกท่านหนึ่งคือคุณชูศักดิ์สันติธรรมากรพี่ชาย อยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน แล้วก็เสียชีวิตด้วยเนี่ยนะครับ คือครอบครัวเชื่อว่าน่าจะมาจากอุบัติเหตุลื่นล้มในห้องน้ำครับ ศพของคุณจันทรานีถูกตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดกลางทุมมาวาสอำเภอพนัสนิคมชลบุรี ทางด้านผู้กำกับสภ.พนัสนิคมพันตำรวจเอกถาวรนาใจเย็นบอกว่า ตำรวจยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาส่วนตัวหรือว่าชิงทรัพย์ตอนนี้ให้เวลาตำรวจทำงานนิดนึงครับ แต่รายงานเนี่ยบอกว่าแนวโน้มสูงนะว่าผู้ตายนั้นอาจฆ่าตัวตายเองแต่เดี๋ยวต้องรอตำรวจทำงานอีกรอบหนึ่งก่อนด้วยเช่นเดียวกัน มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเหตุการณ์หนึ่งนะครับซึ่งจริงๆไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้เป็นครั้งแรก ระหว่าง กลุ่มบุคคลที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาและถูกตำรวจนั้นไล่จับกุมตัวด้วยแต่ปรากฏว่าญาติเขามาร้องแล้วครับว่าพอตำรวจไล่มากระชั้นชิดแบบนี้เนี่ยทำให้คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาเขาไปพุ่งชนรั้ว นี่ครับดูนะคันแรกคือผู้ตายคันหลังคือตำรวจไม่ไล่มาอย่างกระชั้นชิดเมื่อสักครู่นี่มาคันหนึ่งครับสองคัน ขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาแบบนี้
อันนี้คือย้อนแสงไอ้สอนเข้ามาสามครั้ง
คือคันแรกของตำรวจค่อนข้างใกล้ชิดคันที่สองห่างหน่อย
ก็จะเสียแต่ นี่ละมีแค่นี้แหละแม่นบ่
และปรากฏว่าเดี๋ยวดูอีกมุมหนึ่งนี่ครับ ผู้ตายขี่รถไปตำรวจไล่มาติดๆนี่นะครับแล้วสุดท้ายเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อุบลราชธานีนะ นี่ และสุดท้ายปรากฏว่ารถของผู้ตายเนี่ยไปพุ่งเข้าชนรั้ว มีทั้งคนเสียชีวิต1คนบาดเจ็บสาหัสอีก1รายด้วยกัน ครอบครัวก็เลยนำภาพกล้องวงจรปิดนี้มาเรียกร้องความเป็นธรรมนะครับ บอกว่าตำรวจสายตรวจขับรถไล่จี้ รถมอเตอร์ไซค์ที่ขี่มาโดยคุณสายันชัยบุตรอายุ 31 ขี่ไปชนรั้วบ้านครับ แล้วก็เสียชีวิตด้วย ส่วนคนซ้อนอีกท่านนึงคือคุณบัณฑิตศรีหาวงศ์อายุ 36 บาดเจ็บแล้วก็แขนขวาหัก
อันนี้คือหยอดแสงไอ้สอนธรรมสามคัน ที่มันขี่มาแต่หม
แต่สุดท้ายพอเกิดเหตุการณ์ขึ้น ญาติบอกว่าทำไมไม่มีการแจ้งเหตุหรือไม่มีการเรียกรถพยาบาลมาช่วยเหลือด้วย ย้อนกลับไปเหตุการณ์เกิดขึ้นในตอนเกือบเที่ยงคืนเมื่อวัน 2 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ ปรากฏว่าพี่เขยของผู้ตายคือคุณทวิชวิลากุลอายุ 37 ปี บอกว่าตอนนี้วันนี้ญาติติดใจสาเหตุการตายแล้วครับเพราะตำรวจเป็นคนขับรถไล่บี้ แต่สุดท้ายทำไมถึงไม่แจ้งให้คนมาช่วยเหลือ จึงติดใจเรื่องนี้เป็นที่สุดครับ
ประชาชนเราธรรมดา มาเจออยู่ตรงหน้าอย่างเงี้ยแล้วเราขี่รถผ่านไปเฉยๆอ่ะ ถ้าแถวนั้นเขามีกล้อง เขาเห็นว่าอ้าวทำไมมีคนผ่านแล้วทำไมไม่แจ้งยังโดนข้อหาว่าเพิกเฉยไม่ช่วยเหลือ
อันนี้ตำรวจ
อย่างเงี้ยครับ
น่าจะวิทยุ
อันนี้ขณะนี้ตำรวจของประชาชนน่ะ
เออ
ผมก็ต้อง ผมก็เลยว่าผมข้องใจตรงนี้มากเลยว่าทำไม ทำเหมือนว่าเหมือนแบบว่าไม่รู้สึกไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ย ทำไมต้องให้แบบว่าเจ้าของบ้านที่ว่าน้องผมไปชนน่ะเป็นคนแจ้ง
เนี่ยครับนี่คือสิ่งที่พี่เขยติดใจนะปรากฏว่า ทีนี้มีพยานคนสำคัญนะเป็นคนเห็นเหตุการณ์ที่เห็นนี่คือคุณณรงค์
สอนมา
แกก็ขับย้อนสอนมาเหมือนกันกับผมเนี่ย
เดชเขียวชอุ่มนะอายุ 34 บอกว่า
ตำรวจเขาก็ถามอยู่ครับ
เธอเห็นว่ารถของผู้ตายเนี่ยขี่ย้อนสอนมา
ว่า มาได้ใส่
แล้วก็มีตำรวจสายตรวจตำบลขามใหญ่ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามอย่างที่เห็นในคลิปเลยนะครับ
ผมก็เลยบอกว่ามาจะกินเบียร์อยู่บ้านเนี่ยครับกำลังจะกลับบ้านนอนเมาผมว่า
แล้วคุณณรงค์เดชยืนยันนะว่าตัวผมเนี่ยได้ยินเสียงปืนดังขึ้นนัดหนึ่งด้วย กระชั้นชิดมาก จากนั้นมารู้ภายหลังว่ารถมอเตอร์ไซค์ที่ถูกไล่นั้นไปชนรั้วจนกระทั่งเสียชีวิตฟังคุณณรงค์เดชเล่าเหตุการณ์ณตอนนั้นครับ
ย้อนสอนมาเหมือนกันกับผมเนี่ย ตำรวจเขาก็ถามอยู่ครับ ว่า มาได้ใส่ ผมก็เลยบอกว่ามาจะกินเบียร์อยู่บ้านเนี่ยครับกำลังจะกลับบ้านนอนเมาผมว่า คราวนี้เห็นพี่แกขับย้อนลงมาซอยนี้ครับ ย้อนกลับมาซอยนี้แล้วพี่ แกก็ถูกไล่แต่ว่ามีเสียงปืนด้วยผมได้ยินเสียงปืนผมก็ทำอย่างนี้
เสียงปืนกี่นัดครับ
หลบ นัดเดียวครับ
คล้ายๆลักษณะว่ามีการยิงขู่ให้จอดเหมือนกันนะ
น่าจะครับ
แต่ว่าถ้าเราที่เราเห็นนี่เรายืนยันว่าตำรวจไล่รถผู้เสียชีวิตนี่ใช่ไหมครับ
ครับผม
นี่ครับพยานยืนยันนะทีนี้ครอบครัวของผู้ตายผู้บาดเจ็บก็เอากล้องวงจรปิดไปแจ้งความ ตั้งแต่เช้าวันที่ 3 สิงหาคมแล้วนะครับ ข้อมูลที่เปิดเผยจากทางญาติๆเนี่ยบอกว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าเป็นอุบัติเหตุก็เลยไม่มีการชี้แจง
อันนี้คือหยอดแสงไอ้สอนธรรมสามคัน
สุดท้ายเลยต้องมาโพสต์ลงโซเชียลมีเดียเพื่อขอความเป็นธรรมในครั้งนี้ ปรากฏว่าวันนี้ทีมข่าวเราตรวจสอบไปที่พลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญนะครับผบ.ภูธรภาค 3 บอกว่าเท่าที่ไปตรวจสอบแล้วเนี่ยนะครับ พบว่าสายตรวจเจอรถมอเตอร์ไซค์2คันวิ่งย้อนสอนก็เลยติดตาม แล้วเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ย้ำต่อว่าเจ้าหน้าที่ตามไม่ทันขาดช่วงไปเพราะหลบหนีไปตามตรอกซอกซอย สุดท้ายเนี่ยที่มันห่างกันไปเนี่ยบางจุดสุดท้ายอะนะก็เลยไม่ทราบว่าเกิดอุบัติเหตุนี่ครับ คือพูดง่ายๆคือใช้เหตุผลบอกว่ามันห่างมันมีจุดห่างไป แล้วเข้าตอกซอกซอยก็เลยไม่เห็นเดี๋ยวรอความชัดเจนต่อไปว่า สุดท้ายจะเอาผิดใครได้อย่างไรในเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ ในช่วงโควิด-19 ปรากฏว่าหลายคนเห็นเหตุการณ์นี้แล้วไม่อยากจะเชื่อนะครับมันเกิดขึ้นที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งก็คือโรงพยาบาลบางกรวยนี่แหละครับในพื้นที่นนทบุรี เจ้าหน้าที่ปปท.เจ้าหน้าที่ตรวจตำรวจในพื้นที่ลงพื้นที่ไป และไปรวบตัวหลายคนเห็นแล้วเสียใจครับ ไปรวบตัวท่านผอ.โรงพยาบาลบางกรวยนนทบุรีผอ.วิชัยรัตนพันธ์พาณิชย์อายุ53 ปีครับ คนตกใจกันเยอะมากทำไมเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้ เรื่องของเรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการเรียกรับผลประโยชน์จากการประมูลระบบคอมพิวเตอร์ มูลค่าประมาณสัก 280,000 บาทเกือบ 300,000 นะครับและนี่คือของกลางนะเงินสดเห็นไหม 93,000 บาทจากผู้รับเหมาระบบคอมพิวเตอร์ของโรงพยาบาลครับ พูดง่ายๆเป็นเงินที่เขาล่อซื้อล่อจับไปครับ จับกุมตัวได้ในห้องทำงานเลยคาหนังคาเขาแบบนี้เลยฮะ ผู้การปราบปรามการทุจริตนะครับพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว บอกว่าผู้เสียหายก็คือผู้รับเหมาเขาร้องทุกข์ที่ปปท.บอก ให้เจ้าหน้าที่ไปช่วยตรวจสอบพฤติกรรมของผู้อำนวยการรายนี้หน่อย
ตรงนี้จำเป็นต้องตรวจสอบเรื่องเส้นทางการเงินอื่นๆไหมฮะหรือการร่ำรวยผิดปกติ
ย้อนกลับไปเนี่ยเขาไปเข้าประมูลจัดซื้อจัดจ้าง
คือมันต้องทำอยู่แล้วนะครับ
ติดตั้งระบบคอมพิวเตอร์ในโรงพยาบาลนะ
การทุจริตได้เงินมาโดยไม่ชอบมันก็ไปเข้าฟอกเงิน
200,000 กว่าบาท ปรากฏว่าถูกเรียกรับเงินส่วนต่าง
นะครับเดี๋ยวเราก็คงต้องร่วมกับปปทในการพูดคุย
15% ครับ แล้วก็ขอขยับเพิ่มเป็น 35% พุ่งขึ้นไปแต่ 93,000 บาท และปรากฏว่าเอกชนหรือว่าคนที่รับเหมาเนี่ยเขารับไม่ได้ สุดท้ายก็เลยไปแจ้งตำรวจในที่สุดนั่นเองครับ
ตรงนี้จำเป็นต้องตรวจสอบเรื่องเส้นทางการเงินอื่นๆไหมฮะหรือการร่ำรวยผิดปกติ
คือมันต้องทำอยู่แล้วนะครับ การทุจริตได้เงินมาโดยไม่ชอบมันก็ไปเข้าฟอกเงินอีกนะครับ เดี๋ยวเราก็คงต้องร่วมกับปปทในการพูดคุย ว่าเราจะดำเนินการไปตรงไหนยังไงนะครับ
นี่ครับขณะที่ท่านรองเลขาธิการปปท.
ตรงนี้จำเป็นต้องตรวจสอบเรื่อง
นะครับคุณภูมิวิสารเกษมสุขบอกว่าหลังจากนี้ก็ต้องเร่งเรียบรวมข้อมูลแล้วครับขยายผลและก็ตรวจสอบเส้นทางการเงินต่อไป หากไปเจอว่ามีข้าราชการคนไหนรับเงินต่อเป็นทอดๆนะหรือว่าเกี่ยวข้องเนี่ย คุณผู้ชมโทรไปได้สายด่วน1206นะครับ ล่าสุดทางผู้ต้องหาคือท่านผอ.ท่านให้การภาคเศษ อ้างว่าเรียกรับเงินจำนวนดังกล่าวจริงแต่ว่านำไปเพื่อใช้ภายในโรงพยาบาลและก็สาธารณประโยชน์ แล้วก็ถูกคุมตัวมาสอบสวนที่กองบังคับการปราบปรามการทุจริตที่เห็นเนี่ยแหละครับนี่ฮะ ตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาว่าจะให้ประกันตัวหรือเปล่าโอ้คนหลายคนเห็นแล้วก็เสียใจนะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้แหละครับเดี๋ยวก็เอาสำนวนส่งปปท.แล้วก็ พิจารณาเรื่องของการชี้มูลในระยะต่อไปด้วยนั่นเองนะครับ คุณผู้ชมเรื่องใหญ่วันนี้ผมจะพาไปเจาะลึกเลยครับคนถามมาเยอะมากเลยวัคซีนไฟเซอร์ไปถึงไหนตอนนี้ 1,500,000 โดสเสร็จมันอยู่ที่ใครแล้วใช้ไปเท่าไหร่กระจายไปถึงไหนอย่างไรวันนี้ลงลึกเรื่องนี้เอาให้ชัดกันครับ5 วันเต็มแล้วนะครับหลังจากที่วัคซีนไฟเซอร์ 1.5 ล้านโดสนั้นมาถึงไทยเป็นล็อตบริจาคจากที่สหรัฐอเมริกานะครับคนก็ตั้งคำถามมาเยอะมากมายมีเรื่องราวเกิดขึ้นเยอะเหลือเกินครับกับเจ้าวัคซีนไฟเซอร์ล็อตนี้เนี่ย เลยเกิดการเปลี่ยนแปลงเรื่องแผนการกระจายไปบ้างเกิดการเปลี่ยนแปลงกลุ่มบุคลากรที่จะได้ฉีดไปบ้างมากพอสมควรนะครับแต่วันนี้จุดหนึ่งที่สำคัญคือมีความคืบหน้าไประยะหนึ่งแล้วเพราะว่าเริ่มต้นมีการกระจายเจ้าวัคซีนไฟเซอร์ไปพอสมควร คนก็ตั้งคำถามกันเยอะสุดท้ายเนี่ยมันจะครอบคลุมไหมมันจะกระจายไปยังกลุ่มเป้าหมายโดยเฉพาะพี่น้องบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าและบุคคลที่ใกล้ชิดกับผู้ป่วยโควิด -19 ขนาดไหนจะมี VIP ไหมชักเข้าชักออกหรือเปล่าเนี่ย วันนี้มีการแถลงข่าวจากทางศบครอบหนึ่งนะครับ
เปิดให้บริการ
เดี๋ยวผมให้ฟังก่อนนะเบื้องต้นวันนี้ที่ทางคุณหมอเบิร์ตได้แถลงในฐานะผู้ช่วยโฆษกศบคเนี่ย
และในส่วนของที่ดำเนินการโดยชุมชน เร่งช่วยลงทะเบียน
จุดหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับวัคซีนไฟเซอร์วันนี้
กับสำนักงานเขตนะคะเพื่อที่จะช่วยสนับสนุนทางค่ายาวัคซีนไฟเซอร์นะคะที่ตอนนี้มีรายงานเป็นการกระตุ้นภูมิเข็ม
มันคืบหน้าไปถึงไหนฟังบางช่วงครับ
3 สำหรับบุคลากรทางการแพทย์ ตอนนี้เนี่ยก็มาถึงแล้วนะคะแล้วก็มีการจัดส่งถึงโรงพยาบาลจะมีการให้ฉีดในกลุ่มนักเรียนไทยค่ะที่จำเป็นจะต้องเดินทางไปศึกษาต่อยังอย่างต่างประเทศ ก็เป็นข้อมูลการลงทะเบียนนะคะขอให้ผู้ที่เข้าข่ายที่จะได้รับวัคซีนไฟเซอร์นี้นะคะสแกน QR code ก็จะได้รับการลงทะเบียนนะคะและมีอีเมลยืนยันจากนั้นนะคะก็จะมีการยืนยันนัดหมายการฉีดวัคซีนยืนยันเป็น SMS กลับไปที่เบอร์โทรศัพท์ขอให้ศึกษารายละเอียดแล้วก็รีบลงทะเบียนโดยด่วนด้วยนะคะ
นี่ครับพูดถึง2กลุ่มนะทั้งกลุ่มที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์และก็กลุ่มที่เป็นน้องนักเรียนไทย
ให้บริการแล้วด้วยนะคะ
ที่เตรียมจะเดินทางไปต่างประเทศด้วยทีนี้ผมพาไปเจาะเรื่องนี้กันสำคัญมากนะครับ
และในส่วนของที่ดำเนินการโดยชุมชนเนี่ยกทมก็ เร่งช่วยลง
แล้วนับจากวันนี้เป็นต้นไปผมอยากให้คุณผู้ชมช่วยกันจับตาดูวัคซีนไฟเซอร์เนี่ย กระจายไปจุดไหนอย่างไรกันบ้าง ผมให้ดูก่อนข้อมูลชุดนี้น่าสนใจครับวันนี้ที่มีการแถลงโดยทางอธิบดีกรมควบคุมโรคคุณหมอโอภาสการกวินพงศ์ เรากระเทาะข้อมูลชุดนี้ออกมาว่าช่วงนี้มีการวัคซีนมีทั้งหมดย้ำตัวเลขนี้นะครับ 1,503,450 โดสด้วยกัน ประมาณนี้นะครับ จะมีการกระจายไปใน2ช่วงช่วงแรกณวันนี้บุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าและก็สาธารณสุขต่างๆกลุ่มคนที่ใกล้ชิด กับคนที่ป่วยโควิด -19 ด้วยเขาจะกระจายช่วงวันที่ 4 5 6 7 ให้ครอบคลุมทั้งหมด 77 จังหวัดทั่วไทย วันนี้ถามว่าถึงไหนแล้วนับจนถึงวันที่ 5 นะครับส่งไปแล้วกระจายไปแล้ว 10 จังหวัดด้วยกันและก็ครอบคลุมประมาณ 19 สถานพยาบาล นี่คือสิ้นสุดวันนี้นะครับ ส่วนกลุ่มที่ 2 รอบที่2เนี่ยเดี๋ยวค่อยๆไล่เรียงกันไป แต่โฟกัสไปที่จุดแรกก่อน ใน 10 จังหวัดที่วันนี้มีการถึงไปเนี่ยผมอยากให้ดูว่าถ้าไล่เรียงกันแล้วอันดับต่างๆเป็นอย่างไรนะครับอันดับแรกอันดับ1เลยครับโคราชได้รับไปทั้งหมด 15,360 โดส ชลบุรี 12,720 โดส นนทบุรี 11,280 โดส สงขลา 1,800 โดส และก็เชียงใหม่ 1,320 โดสด้วยกัน ดูอีก 5 อันดับนะครับสมุทรปราการ 10,080 โดส อุบล 10,080 โดส ขอนแก่น 9,840 โดส สุราษฎร์ธานีนะครับ 7,680 โดส แล้วก็อันดับ 10 ที่ติดเข้ามาก็คือที่บุรีรัมย์ 7,200 โดส คนถามถึงกรุงเทพมหานครนั้นอยู่ระหว่างการจัดสรรตัวเลขในชุดนี้ด้วย ก็คงจะไม่เกินวันถึง2วันนี้อาจจะเยอะมากพอสมควรเพราะเป็นพื้นที่ระบาดหนักนะครับ ทีนี้อยากจะให้ดูข้อมูลในชุดนี้ แล้วให้คุณผู้ชมถ้ามีหลักฐานชิ้นนี้เก็บเอาไว้ก็จะดีมากนะครับ ช่วยการโทรศัพท์มือถือนั้นมาถ่ายเอาไว้ว่านี้วัคซีนนั้นไปถึงไหนอย่างไร ผมย้ำให้ดูนี่คือแผนเดิมของทางกระทรวงสาธารณสุขกรมควบคุมโรค กลุ่มของบุคลากรทางการแพทย์จะได้ฉีดทั้งหมด700,000 โดสด้วยกันคือตัวเลขกลมทั้งหมดนะครับ แล้วแยกเป็น 4 กลุ่ม ผมไล่เรียงให้เห็นแบบนี้นะครับ กลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าที่ฉีดซิโนแวคหรือซิโนฟาร์ม 2 เข็มและบวกไฟเซอร์ 1 เข็มรอบนี้ โควต้าตรงนี้จะได้ทั้งหมดประมาณ 600,000 โดสด้วยกัน กลุ่มแรกตรงนี้นะครับ แล้วกลุ่มที่ฉีดวัคซีนใดๆก็ตามไปแล้ว 1 เข็ม แล้วก็จะได้ไฟเซอร์เป็นเข็มที่2เนี่ยกลุ่มนี้จะได้ทั้งหมด 50,000 โดสด้วยกัน กลุ่มที่ 3 ที่ไม่เคยฉีดวัคซีนอะไรเลยนะครับ ไม่เคยฉีดวัคซีนใดๆมาก่อนเลยเท่ากับว่ารอบนี้จะได้ฉีดไฟเซอร์ถึง 2 เข็มทั้งเข็มแรกและเข็ม 2 จัดสรรโควต้าอยู่ที่ประมาณ 47,700 โดสด้วยกัน และกลุ่มล่างสุดกลุ่มที่ 4 กลุ่มพี่น้องบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าที่เคยติดเชื้อ และก็ยังไม่เคยฉีดวัคซีนใดๆมาก่อน ก็จะได้ฉีดไฟเซอร์ในรอบนี้ 1 เข็ม เป็นอย่างเบื้องต้นเป็นอย่างน้อยก่อนนะครับเพราะผสมกับภูมิที่เกิดขึ้นจากการติดเชื้อ จะจัดสรรไว้ประมาณ 2,300 โดสด้วยกัน ดูตัวเลขถัดไปสำคัญอย่างยิ่งณวันนี้ นี่คือตัวเลขวันนี้ครับ นับตัวเลขถึงวันที่ 5 สิงหาคมนะครับ เอาเฉพาะกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ทั้งหมด 700,000 โดส วันนี้ 10 จังหวัดจัดส่งไปแล้ว 322,600 โดสด้วยกัน เท่ากับว่าถ้าไปหักจาก 700,000 โดส เราจะเหลือจากกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ทั้งหมด 377,200 โดส นี่คือตัวเลขเฉพาะกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้า 700,000 โดสนะครับ หรือ 377,200 โดส และด้านล่างช่วยกันจำให้ดีครับ ท่านนับทั้งหมดจาก 1,503,450 โดสนั้น หักออกไป 320,000 คือที่กระจายไปในวันนี้ เราจะเหลือวัคซีนไฟเซอร์ที่ยังอยู่ที่กรมควบคุมโรค 80,650 โดสด้วยกัน เดี๋ยวเราก็คงจะต้องเคาน์ดาวน์แล้วก็นับถอยหลังไปด้วยกันว่า การกระจายไปฉีดในจุดไหนลดน้อยถอยหลังลงไปอย่างไรและใครได้ฉีดบ้างอยากให้ช่วยกันตามเรื่องนี้ไปด้วย เช่นเดียวกันนะครับยังอยู่ที่เรื่องของวัคซีนเลยครับแต่ว่ามันเป็นวัคซีนเข็ม 3 แต่ไม่ใช่ไฟเซอร์ครับมันเป็นแอสตราเซเนกาคงจำกันได้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับหลังจากที่มีการร้องเรียนไปในหลายบุคคลด้วยกัน แล้วก็ไปบอกว่ามีกลุ่มบุคคลที่เกี่ยวข้องกับ VIP หรือเปล่า ไปฉีดแอสตราเซเนกาเป็นเข็ม 3 หรือเปล่านี่คือสสพรรคก้าวไกลที่เคยไปร้องก็คือคุณปฏิพัฒน์สันติพาดานะครับ ไปยื่นหนังสือถึงผู้ว่าพิษณุโลกคงจำกันได้เนาะ แล้วก็มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ตรวจสอบกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่ถูกพูดถึงเป็นวงกว้าง ที่ไป ตัดสินใจนะครับที่จะไปฉีดวัคซีนเข็มที่ 3 แล้วก็มีการชี้แจงออกมาทั้งเจ้าตัวเองด้วยแล้วก็รวมถึงชี้แจงจากทางผู้ว่าพิษณุโลก ในเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็ยืนยันแล้วครับว่าไม่ใช่ VIP แล้วก็ไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งสิ้นด้วยนะครับทั้งหมดเป็นไปตามกระบวนการ ปรากฏว่าดูเหมือนเรื่องนี้จะยังไม่จบนะครับเมื่อมีกระแสข่าวว่า อาจจะมีกลุ่มบุคคลอื่นเพิ่มเติมเหมือนกัน อาจจะมีกลุ่มเพื่อนของบางกลุ่มบุคคลที่มาขอรับวัคซีนเข็มที่ 3 ด้วย ก็หมายถึงแอสตราเซเนกา มีรายงานนะครับจากทางเจ้าหน้าที่บอกว่าแม้ทางทีมแพทย์จะพยายามชี้แจงว่าไม่สามารถฉีดให้ได้เพราะว่าอาจจะไม่เข้าเกณฑ์เป็นบุคลากรด่านหน้าแต่สุดท้ายก็จะต้องจำยอมให้ฉีดด้วย เราเนี่ยพยายามจะสอบถามไปที่ข้อเท็จจริงต่างๆกับนายแพทย์ไกรสุขเพชรบูรณินนะครับสสจ.จังหวัดพิษณุโลก แต่ล่าสุดนั้นคุณหมอปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนเดี๋ยวรอความชัดเจนจากทางท่าน ผู้ว่าอีกครั้งหนึ่งว่าสุดท้าย VIP หรือว่า VVIP มันมีอยู่จริงหรือไม่ในหลายจังหวัดที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ พักครู่เดียวช่วงหน้ากลับมาสำคัญมากครับมีเรื่องระหว่างคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์กับคุณหมอบุญวนาสินเรื่องไฟเซอร์และก็ผมจะพาคุณผู้ชมไปกราบพระพยอมกัลยาโนไปคุยกันเรื่องของฟ้าทลายโจรที่นั่นมีและให้ประชาชนทั่วไปได้ด้วยติดตามช่วงหน้าครับ เอาให้ชัด ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ